นายกสโมสรโรตารี่สาทรนะครับ ท่านดรนภาพรครับจุน
มาดูแล้วนาดำบางปีเราก็นาหวานใช่ไหมคะก็แล้วแต่ในแต่ละปีแล้วก็กิจกรรม
สุพล
สโมสรโรตารี่สาทรภาคภาคเท่าไหร่นะคะงามเนาะเห็นว่ามีคณะอยากจะมาเยอะแต่พอดีว่า
หมุนเวียนเพื่อให้
ข้าวเราก็อาจจะรอไม่ได้ข้าวรอรอเคียวแต่พอดีว่า <laughs> ความพร้อมแต่ไม่เป็นไรนะคะเรายังมีหลายๆแปลงเนาะจะได้ชวนกันมา
เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของพวกเราที่เอาไปใช้ ประโยชน์นะคะได้ตลอดชีวิตเลยของเรื่องเศรษฐกิจพอ
แล้วก็คณาจารย์ของ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้ดีใจจังเลยได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เราคงจะกลับกันมาตรงนี้บ่อยๆนะคะ จะมาเจอกันบ่อยๆ นี่ยินดีจังเลยนะคะที่ได้มาเห็นผลิตภัณฑ์ข้าวที่ลูกๆช่วยกันปลูกไว้ ใช่ไหมคะ ไหนใครปลูกเอาไว้ได้ได้ลงมือปลูกบ้างยกมือขึ้น
เป็นวิดีโอนะคะ อ้าวดูที่มันบาดแค่ไหนมันบาดไหมอ่าเคียวมันคมไหมต้องระวังไหมต้องมีสติไหมนะคะแล้วก็ความยากลำบากในการที่เราจะได้ข้าวมาในการบริโภค
ให้น้องๆก่อน
จับคู่มีเปล่ามีไหม